สวัสดีครับพี่ เลนส์ตัวนี้ผมเก็บสีให้ใหม่นะครับ ข้างในผมขัดให้ใหม่นะครับ ส่วนที่เป็นสีเงินเงิน F คลิกนะครับ โฟกัสใช้ได้ปกตินะครับ ผมหล่อลื่นให้ ใส่จระบีให้ใหม่นะครับ อยู่ข้างใน ชิ้นเลนนี่สวยทุกชิ้นนะครับ เบลดสวย ที่ว่าสวยทุกชิ้นนี่ก็คือยกเว้นชิ้นนี้นะครับ ชิ้นหน้าด้านนอกค่อนข้างที่จะมีขนแมวอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าซูมดูใกล้ๆจะรู้นะครับ ไม่ส่งผลต่อภาพนะครับพี่ ถ้าหากย้อนแสงดูชัดๆจะมองเห็นรอยพอสมควรนะครับสำหรับชิ้นหน้า แต่มันถ่ายไม่ค่อยติดนะครับพี่ นี่นะครับ ไม่ใช่รอยราหรือว่าฝุ่นนะครับพี่ มันเป็นรอยขนแมวชิ้นหน้านะครับ ผมมีอยู่ 4 ตัว รู้สึกว่าตรงตัวนี้จะสวยสุดนะครับ ชิ้นหน้าตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นขนแมวค่อนข้างที่จะง่ายอยู่พอสมควรนะครับ ที่สังเกตจากตัวอื่นๆ แต่ตัวนี้ดูดีสุดนะครับ ได้ประมาณนี้นะครับพี่ อย่างอื่นก็เคลียร์ให้หมดนะครับ